ประกอบหัวดาร์คคิลิน อือหือตาวิงสีทอง อืมสายฟ้า critical ประกอบหางสุดพิเศษของเจ้ามังกร โอ้โหมีแสงมีไฟ ปีกมังกร สีทองครับผม ว้าว ท่าไม้ตายลำแสง โอ้โห เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Mecha Colosseum ประกอบสัตว์จักรกลต่อสู้กันในตอนที่ เก้า กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ลองใช้เจ้าจักรกลก็อดซิลล่าสีม่วงตัวนี้ ที่โคตรเท่แล้วก็พลังโจมตีนี่ดูอลังการสุดๆศัตรูถึงกับกระเด็นออกจากจุดที่ยืนอยู่กันเลยทีเดียวนะสำหรับในวันนี้เราจะมาทำการประกอบสัตว์จักรกลตัวใหม่ นั่นก็คือเจ้าดาร์คคิลินคิลินแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอีกร่างอัปเกรดที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดากันอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูพลังของเจ้าดาร์คคิลินตัวนี้ ดูซิว่าจะโหดกว่าเจ้าก็อดซิลล่าหรือเปล่านะ ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการประกอบสัตว์จักรกลต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ตอนนี้เราก็เก็บชิ้นส่วนของเจ้าก็อดซิลล่านี่จนปลดล็อก skill สุดท้ายได้แล้วนะ ปลดล็อกไปเลยเพื่อน ลมหายใจ atomic พลังจู่โจม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมาดูที่นี่เลยนะ โอ้โห เจ้าดาร์คคิลิน แม่ยังเป็นร่างแบบว่าเปลือยๆกันอยู่เลย ถ้าดูจากค่าพลังตอนนี้ โอ้โห power หนึ่งแสนเองนะ เจ้าก็อดซิลล่านี่ สองแสนสองหมื่น เดี๋ยวเราก็ขอทำการประกอบร่างขั้นต้นกันก่อน ปลดล็อกชิ้นส่วนจากการดูโฆษณาเรียบร้อย นี่ โอ้โห เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ชิ้นส่วนพิเศษนี่ต้องใช้ชิ้นส่วนของดาร์คคิลินในการปลดล็อกกันด้วยนะ จัดไป โอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ย นึกว่าไม่ต้องใช้ชิ้นส่วนแล้ว ประกอบส่วนหลังดาร์คคิลินป๊าป๊าบโอ้โห ดำตัดกับสีเหลืองโคตรเฟี้ยวครับผม ส่วนของลำคอนี่บวกพลัง attack แล้วก็พลังบล็อกมาประกอบคอเจ้าดาร์คคิลิน โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นส่วนของหน้าแข้งนะสินะ ส่วนนี้จะบวกบล็อกอีก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ attack ตั้ง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว หน้าแข้งเจ้าคิลิน ต่อไปก็จะเป็นส่วนแขนด้านหน้าของดาร์คคิลินนะ ได้ skill Return from Hell โอ้ยกลับมาจากนรกบวก Attack สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คีอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะผม ไป โอ้โห ได้ skill ใหม่มาแล้วจ้า ตอนนี้เจ้าดาร์คคิลินก็อืมพลัง หนึ่งแสนสามหมื่น ลองไปสู้หน่อยสิ หนึ่งแสนห้าหมื่น กันเลยเหรอสำหรับที่นี่ โอ้โห สู้เจ้าออโรล่าครับผม skill ไอ้โดนเสียบครับผม มากระโดดกระทืบ นี่โดนรัวๆตัวเรานี่แหละ <laughs> อืมโอ้โหไม่น่าจะไหว ถีบหน้ามัน ว้าวโอ้โห เราก็สู้เจ้าออโรล่าไม่ได้ตอนนี้อย่า โอ้โหแย่จริงๆเราก็กลับมาประกอบเพิ่มกันก่อนนะโอ้โหเดี๋ยวก่อนอันนี้ใช้ชิ้นส่วนสิบห้าแล้วก็ส่วนตรงนี้ใช้ เจ็ดพัน ใช่ไหมปลดล็อกไป แล้วก็ดูโฆษณาอีกสองชิ้นมาประกอบชิ้นส่วนกันต่อเลยนะบวกพลัง Attack สามร้อยแล้วก็บล็อก สามเปอร์เซ็นต์ ยิ่งบล็อกเยอะยิ่งดีหัวไหล่ดักคิลินอุ้ยสองชิ้นพลังแสนสี่ละเพื่อนต่อไปก็จะเป็นขาหลังโอ้โหอันนี้บวก Attack สี่ร้อยห้าสิบ เสริมพลังในการเตะขาหลังเจ้าดักคิลิน ไฟสีฟ้าครับผมต่อไปก็จะเป็นส่วนของหัวค่อนข้างจะโคตรเท่เลยนะเกราะชิ้นนี้บวกคริ สามเปอร์เซ็นต์ บล็อก สองเปอร์เซ็นต์ ประกอบหัวดักคิลิน ตาวิงสีทองส่วนขานี่โอ้โหชิ้นส่วนไม่พอนะเราจะได้รับ skill Thunder of Darkness สายฟ้าแห่งความมืดมิดขอดูโฆษณาเก็บชิ้นส่วนเพิ่มแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดสิบสามชิ้นสงสัยเราต้อง ไปหาเพิ่มจาก mission ภารกิจนี่เลยดักคิลินโอ้โหไปให้ถึงเลเวลเก้าถึงจะได้สิบสองชิ้นกลับมาเล่นเจ้าตัวนี้กันแป๊บหนึ่งนะเจ้าก็อดซิลล่า ไปเลยเพื่อน mission ดักคิลิน มาเลยโอ้โหโดนก่อนกระทืบนี่สะบัดโอ้โหเกือบตายแล้วก็โอ้โหโดนอีก อย่าพ่นนะผมโดนสายฟ้าเฮ้ยกระแทกเรียบร้อยได้มาหนึ่งชิ้นยังไม่พอต้องอีกด่านหนึ่งคราวนี้ก็โอ้โห โดนก่อนเฮ้ยอืมพ่นอีกทีนึงนี่ไม่น่ารอดอือหือมันดักทางเอ้ยอึดขึ้นเอาละหางสะบัดอุ้ยติดบล็อกโอ้ยดักคิลินเอ้ยอืมโหดเหลือเกินนี่อุ้ยจะตายครับผมอ้าว โอ้โหตายเฉยตอนนี้เราก็แอบไปเก็บชิ้นส่วนมาได้สิบห้าชิ้นกันแล้วนะอืมขาของเจ้าดักคิลินพร้อมกับ skill Thunder of Darkness ใส่ขาเข้าไปเลยเพื่อนปลดล็อก skill ใหม่ พลังตอนนี้ก็ หนึ่งแสนหก หมื่น อัตราการบล็อกเริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราก็กลับไปเล่น battle กันต่อเลยเพื่อนเริ่มจะเท่ขึ้นครับผม skill ว้ายโดนก่อนอืมสายฟ้า critical โอ้โหดักทางอะไร เอ้ยกระทืบมา skill นี้โดนอีกอือหือมันรู้ว่าชุดเกราะของเรานี่ยังไม่จัดเต็มก็เลยใช้แต่ skill ดักทางครับผมเออต้องกลับมาประกอบชิ้นส่วนเพิ่มกันอีกแล้วนะครั้งนี้ปลดล็อกด้วยการดูโฆษณาได้สามชิ้นตอนนี้ก็มาประกอบส่วนของหน้าอกกันก่อนนะอุ้ยบวก Attack ตั้งหกร้อยครับผมคีอีกตั้ง สามเปอร์เซ็นต์ นี่หน้าอกเจ้าดักคิลิน โอ้ยพลังเพิ่มขึ้นกระฉูดนะผมอุ้ยต่อไปเป็นหาง Attack โคตรเยอะบวกคลิอีกแล้วประกอบหางดาร์คคิลินปั๊บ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 แหลมแหลมแม่เท่กว่าเจ้าคิลินธรรมดาอีกนะแล้วก็คราวนี้เป็นส่วนของขาหลัง Attack สี่ร้อยห้าสิบ คีอีก สองเปอร์เซ็นต์ อุ้ยสุดยอดอื มส่วนสำหรับตรงเขาไม่พอนะตั้งยี่สิบชิ้นเดี๋ยวต้องมาลุยกับเจ้าดาร์คคิรินตรงนี้เพื่อเก็บชิ้นส่วน skill ลำแสงก็อดซิลล่า โอ้โหทีเดียวเกือบตายโหดที่สุดว้าว นี่ควิดอุ้ยเรียบร้อยเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ชิ้นส่วนครบเอาเฮ้ยตอนนี้ เล่นได้ห้าครั้งหมดโอกาสกันแล้วล่ะให้กลับมาใหม่วันพรุ่งนี้โอ้โห แล้วเจ้า <laughs> ดาร์คคิรินของเรานี่ไม่มีเขาโอ้ยแล้วพลังก็ยังไม่เท่ากับเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้เลยเดี๋ยวตอนนี้เราก็นำเจ้าก็อดซิลล่านี่ไปเล่น mission ตัวใหม่ที่เรากำลังจะปลดล็อกอือหือจะสู้ได้ไหมเนี่ยเอาละโดนก่อนโอ้ยเออพ่นไปแล้วก็ skill โอ้ยหางตวัดต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วนะลำแสงก็อดซิลล่า ยาโอ้ยแรงจริง อือหือน่าจะชนะอยู่ลำแสงอีกรอบนึง ยา เรียบร้อยอุ้ยเลเวลสองครับผมยาลำแสงอย่างเดียวครับผมอืมอุ้ยโดนใครจะเป็นฝ่ายชนะวะเนี่ยต้องมารอลุ้น เฮ้ยอย่าเพิ่งตายเอาละปิดฉากมัน อย่า เรียบร้อยเลเวลสามอันนี้ยอมแพ้ละกันนะไม่น่าจะรอด <laughs> มาถึงเลเวลสามนี่ได้สองชิ้นเองนะเดี๋ยวเราก็ไปที่ Battlefield สำหรับในโหมดนี้รู้สึกว่าเราจะต้องค่อยๆไล่ปลดล็อกชิ้นส่วนอื่นๆไปก่อนถึงจะสามารถมาปลดล็อกชิ้นส่วนตัวที่เก่งขึ้นได้นะอืมอย่างเช่นแบบนี้ต่อสู้กับเจ้ามามังกรนะผมเอ้ย เรียบร้อยได้สิบชิ้นเจ้ามังกรของเราโอ้ปลดล็อกส่วนหางครับผมใช้ประมาณสิบชิ้นนี่ประกอบหางสุดพิเศษของเจ้ามังกรโอ้โหมีแสงมีไฟ ต่อไปก็สิบชิ้นหาเพิ่มก่อนแล้วก็ลมหายใจแห่งความตายเออครั้งนี้ก็ปลดล็อกไป อืมเป็นส่วนของตรงขาครับผมเฮ้ยส่วนขาใหม่ โอ้โห ขาสุดเท่เรืองแสงส่วนสุดท้ายยี่สิบชิ้นเป็นส่วนของปีกเอาละกระแทกปิดฉากครับผมอุ้ยโดนก่อนอืมอุ้ยโอ้อึดเอาเรื่องนะเนี่ย ว้ายโดนอืมพ่นลมหายใจหางสะบัดหน่อยโอ้โหไม่ใช่ของแกนี่หมายถึงฉันตอนนี้เจ้ามังกรของเราก็ค่อนข้างจะพิเศษแล้วนะซื้อชิ้นส่วนของปีกสุดพิเศษมาปีกมังกรสีทองครับผมว้าว ค่าพลังนี่โคตรเยอะครับผมตั้ง หนึ่งแส นแปดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย กันเลยนะ แถมยังมีเจ้ามังกรตัวน้อยคอยติดตามกันอีก เสริมค่าพลัง เราจะลองนำเจ้าตัวนี้มาไปต่อสู้กันที่เมกาเอกันเลยเพื่อน ด่านที่ห้าครับผมปะทะเจ้าก็อดซิลล่าม่วง อืม เสียเปรียบ โอ้โห อย่ากระพือ เอ้ย ได้แล้ว โคตรแรงครับผม เฮ้ย โอ้ย เบา แล้วก็ อืม skill เท่ากัน เฮ้ย โดนก่อน อืมตวัดหางครับผม ว้าว โดนพ่น ลำแสงกันหน่อยสิ อย่า ท่าไม้ตาย ลำแสง โอ้โห มังกรที่ไม่ธรรมดาครับผม ครั้งนี้ สองแสนสองหมื่น โอ้โห ตัวธรรมดานี่น่าจะสู้ไม่ได้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องนำเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้ไปสู้ Battlefield กันต่อ มาปลดล็อกเจ้าสิงโตกันต่อนะ มา ครั้งนี้จะเอาส่วนหัวของแกก่อน จิ้ว นี่ ให้กระจอก ขอซื้อหน่อยนะ อืม ส่วนหัวของเจ้าไลออน ประกอบหัวสิงโต โอ้ย แบบสุดเท่สุดเฟี้ยว ชิ้นต่อไป ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ โอ้โห สามสิบ เฮ้ย นายจะเปลืองกุญแจไปหรือเปล่า โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้สงสัยเราคงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ จากลาไปด้วยการใช้เจ้ามังกรสุดพิเศษ อือหือ ไอตอนแรกนึกว่าพระเอกของคลิปนี้จะเป็นดักคิลิน ดันชิ้นส่วนไม่พออีก สำหรับในคราวหน้านะครับผม เราก็จะมาทำการประกอบเจ้าดักคิลินให้ครบถ้วน แล้วก็อาจจะมาปลดล็อกเจ้าตัวนี้ เป็นตัวที่ท่าทางน่าสนใจจริงๆ ใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผม อยากจะเห็นเจ้าเนเมซิส อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จู๊บจู๊บ